ปีศาจแดงเตรียมปล่อยโรนัลโด้ในสัญญาการยืมตัวเท่านั้น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมหาทางออกให้กับคริสเตียโน่ โรนัลโด้ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีเงื่อนไขสำคัญปล่อยยืมตัวในฤดูกาลนี้เท่านั้น ทั้งนี้ยังเหลือเวลาอีกเพียง 2 สัปดาห์ก่อนที่ฤดูกาล 2022-2023 ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะเริ่มต้น โดยกองหน้าวัย 37 ปีรายนี้แสดงถึงความต้องการย้ายออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ด โดยมีเป้าหมายไปร่วมทีมที่ได้ลงเล่นในแชมเปี้ยนลีก ด้านเมนเดสเอเย่นส่วนตัวของเขากำลังเจรจาหาสโมสรใหม่ให้กับโรนัลโด ซึ่งล่าสุดกำลังเจรจากับทีมแอตเลติโกมาดริด ตามรายงานของเดอะมิเรอร์ที่ระบุว่าแมนยูกำลังหาทางออกเรื่องนี้และจะยอมให้โรนัลโดออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่จะต้องไปในฐานะการยืมตัวหนึ่งฤดูกาลเท่านั้น และหากตกลงกันได้ก็จะขยายสัญญา1 ปี และกลับมาร่วมเล่นในฤดูร้อนหน้า อย่างไรก็ตามปีศาจแดงยังคงหวังว่าโรนัลโดจะกลับมาร่วมทีมกับพวกเขาอีกครั้ง หากพวกเขาประสบความสำเร็จในการผ่านเข้ารอบสำหรับแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลต่อไป ภายใต้การคุมทีมฤดูกาลแรกของเทนฮาก